วันนี้ต่อจะพามากินอาหารอร่อยๆ และชมวิถีชีวิตเกษตรกรรม ริมฝั่งแม่น้ำเหืองกันครับทุกคน และวันนี้เราก็อยู่ชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi บ้านปากห้วยอำเภอท่าลี่
จังหวัดเลย
ซึ่งเป็นชุมชนที่กรมการพัฒนาชุมชน
เขาได้ดำเนินโครงการ
พัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน OTOP Nawatwithi ภายใต้แนวคิดอินท้องถิ่น อิน Nawatwithi ครับผม อุ้ยเกือบลืมก่อนสักการะ ทางฝั่งอีสานก็จะมีการทำกรวยดอกไม้ ซึ่งคุณแม่ก็จะสอนเราเองกับมือ ถึงแม้เราจะสอนยากสอนเย็นก็ตาม คุณแม่ก็บอกว่าถ้ามาปากห้วยต้องทำให้เป็นและก็ต้องทำให้ได้นะลูก โอเคครับผมจัดไป เดี๋ยวถ้างั้นต่อมาเล่าประวัติความเป็นมาของชุมชนปากห้วยให้ทุกคนฟังก่อนละกัน คือสมัยก่อนผู้นำหรือว่าผู้มาก่อน คือเขาอพยพมาจากเมืองแก่นท้าวจากเมืองสปปลาวนั่นเองครับ โดยสมัยนั้นได้นำช้างของเจ้าเมืองแก่นท้าวข้ามลำน้ำเหืองมาประมาณ 18 เชือก และก็ได้นำมาเลี้ยงตรงบ้านปากห้วยในปัจจุบันนี้เองครับ เพราะว่าในสมัยนั้นก็เป็นที่ราบมีหญ้าและก็เหมาะกับช้างมาก และหลังจากนั้นก็ได้เริ่มปลูกที่อยู่อาศัย และก็มีการทำเกษตรกรรมผลผลิตงอกเงย คือสวยงามมากทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนเล่าต่อ คุณแม่ก็กุมสอนเรา กลุ่มที่ว่าจับมือทำยังไงก็ต้องทำให้ได้ โอเคครับคุณแม่ตอนนี้ทำได้แล้วชัยโยถ้างั้นเราออกเดินทางต่อเลยครับ คือต้องบอกเลยว่าเป็นทริป 2 วัน 1 คืนที่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนแบบลึกซึ้งพ่อแม่แม่ก็พาต่อไปเรียนรู้เกษตรแบบอินทรีย์ คือเขาสามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัว และก็ผลไม้แบบไม่ต้องใช้สารเคมี คือต้นไม้ก็ยังเจริญเติบโตงอกงามอ่ะทุกคน และที่ที่เราอยู่ก็คือโคกหนองนา คือในนี้เขาก็จะมีครบทั้งน้ำทั้งผลไม้ เอาขอโทษด้วยครับไม่ได้ตั้งใจ และเห็นว่าที่นี่มีกลุ่มจักสานพี่ต่อมาทั้งทีจะไม่จัดการก็ไม่ได้ วันนี้ต่อก็เลยลองมาสานกระติบข้าว คือกะเลยว่าวันนี้จะต้องสานให้เสร็จ แต่ว่าแม่ดูจากการสานแล้ว ต่อก็เลยถามแม่ว่าดูจากฝีไม้ลายมือแล้ว ต่อน่าจะได้สักกี่คะแนนครับแม่ แม่ก็เลยตามพ่อมาเบิ่งแบบนี้แหละ เอาถ้ายังไม่ผ่านมาขอสัมภาษณ์มือหนึ่งของกลุ่มจักสาน ป้าที่โถคุณพ่ออายุ 82 แล้วอ่ะทุกคน คือคุณพ่อสามารถที่จะสารงานแบบนี้ได้อย่างคล่องแคล่วอ่ะทุกคน อันนี้ต่อก็ขอลองสานแล้วพ่อบอกว่าเดี๋ยวมันจะตำมือ แล้วมื้อเที่ยงวันนี้เราก็ฝากท้องไว้กับกลุ่มแม่บ้านแก่งโตน วันนี้ก็ขออนุญาตคุณแม่อนอัวหน่อยนะครับ นิดนึง คือที่นี่เขาก็จะรวมตัวเป็นกลุ่มแม่บ้านทำเป็นร้านอาหารที่แก่งโตนเลยครับทุกคน เขาก็มีการจัดเวรแต่ละวัน ว่าใครจะต้องเข้าร้านหรือว่าใครจะต้องทำอะไร และเมนูที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือขนมเปียกปูนแบบสดๆ คือต่อไม่เคยเห็นขนมเปียกปูนที่ทำแบบว่าสดๆแบบนี้เลยอ่ะทุกคนไหนใครเคยทำขนมเปียกปูนบ้าง สดไม่สดลองดูจากการขูดมะพร้าวของแม่ก่อน ต้องยอมรับเลยว่าที่นี่สดทุกอย่าง และอีกหนึ่งเมนูที่ต่อต้องบอกเลยว่าห้ามพลาด นั่นก็คือเมนูนี้เลยครับ เดี๋ยวยังไม่เฉลยดีกว่า แอบซูมให้คนเดาก่อนนะ คือต้องบอกเลยว่าตอนทอดเนี่ยไม่เท่าไหร่ คือแต่ว่าตอนได้กินคือสุดยอดไปเลย ถ้างั้นเดี๋ยวมาเฉลยดีกว่าว่าเมนูนี้คือเมนูอะไร ถ้างั้นขออนุญาตมาโอนอวยอีกสักหนึ่งเมนู นั่นก็คือลาบหมูแกงโตน
ต้องบอกทุกคนเลยว่าเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน
OTOP แบบ Nawatwithi
เป็นการท่องเที่ยวที่เราสามารถมาสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านที่แท้จริง คือเราใช้ชีวิตอย่างชุมชนที่เป็นอยู่ กินแบบชุมชนที่เขากิน
คือบางมุมมองที่เราไม่เคยรู้ เราก็ได้มาเรียนรู้ที่นี่แหละครับ และที่สำคัญเราได้เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และวิถีชีวิตชุมชนที่ยั่งยืน และตอนนี้คุณแม่ก็จะเอาของอร่อยๆมาเสิร์ฟ และเราก็จะต้องเฉลยว่าคือทอดไก่สมุนไพร คือแบบรสชาติอร่อยมากอะทุกคน และนี่คือลาบหมูฝีมือต่อเอง ตามด้วยผักแกล้มปลูกเองตามฤดูกาล และนี่เขาบอกว่าทีเด็ดต้มยำปลาแก่งโตน คือแบบว่าแซ่บขนาดทุกคน แล้วทีเด็ดดับเผ็ดก็คือ ขนมเปียกปูนที่เราทำเอง เอ้ บ่แม่น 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 ต้องบอกว่าคุณแม่ คุณแม่ทำสิเนาะ ที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟเครื่องดื่มเย็นๆ เป็นน้ำอัญชันที่หอมๆ หวานๆ กำลังดี คือแบบว่าเย็นๆ แบบชื่นใจมากอะทุกคน และเห็นบอกว่าที่นี่มีจุดชมวิวสวยๆ พี่ต่อก็ต้องไปสิครับ ที่นี่ก็คือจุดชมวิวภูซาง เป็นจุดสูงสุดของชุมชนปากห้วย คือวิวสูงและสวยมาก เห็นทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเลยครับทุกคน และชุมชนปากห้วยมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ที่เป็นกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยปกติ
กลายเป็นกล้วยเบรกแตกแบบนี้ครับทุกคน คือชอบที่เขาจับกลุ่มรวมตัวกัน มาเพิ่มมูลค่าในสิ่งที่มีอยู่ ทำให้เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนได้ด้วยครับ ส่วนถ้าใครอยากมาเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบใหม่ๆ ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ที่ YouTube Nawatwithi และ Facebook OTOP Nawatwithi ได้เลยครับผม